สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าเพนนีมาพร้อมกับเสื้อชีฟองอีกหนึ่งรุ่นนะคะ คุณลูกค้าเสื้อชีฟองพิมพ์ลาย ดอกไม้เป็นช่อๆค่ะ คุณลูกค้า สีที่เพนนีใส่อยู่นี่คือสีเหลืองอ่อนนะคะ คุณลูกค้าเพนนีใส่ไซส์ S สีเหลืองอ่อนนะคะ ลาย ดอกไม้เป็นช่อๆค่ะ ทรงคอกลมนะคะ คุณลูกค้าทรงคอกลมจะมีกระดุมหลัง1เม็ดนะคะ แล้วแต่งด้วยระบายผ้าพื้นสีเหลืองนี่นะคะ คุณลูกค้าที่ช่วงไหล่อะค่ะ คุณลูกค้าระบาย2ชั้นนะคะ ทรงแขน3ส่วนนะคะ ทรงแขน3ส่วนนะคะ วงแขนกว้างนะคะ คุณลูกค้าเพนนีใส่ไซส์ S อก36นะคะ อกจริงเพนนี33ความยาวเสื้อ23นิ้วมีซับในเป็นผ้าชีฟองเย็บติดนะคะ ช่วงสะโพก กว้าง40นิ้วค่ะ คุณลูกค้าด้านข้างนะคะ ด้านข้างนะคะ ใส่ทำงานได้ใส่ได้หลายโอกาสค่ะ คุณลูกค้า สีสุภาพนะคะ คุณลูกค้า รุ่นนี้ทำมา5ไซส์นะคะ36 38 40 42 44ค่ะ คุณลูกค้าบางไซส์เริ่มขาดแล้วนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ คุณลูกค้า สีขาวนะคะ สีขาวค่ะ นี่นะคะ กระดุมหลังจะมีกระดุมหลังเจาะหยดน้ำกระดุมหลังให้1เม็ดนะคะ สีขาวนะคะ อันนี้สีดำค่ะ คุณลูกค้า สีดำนะคะ ด้านหลังนะคะ นะคะ สนใจทักได้นะคะเพนนียินดีบริการค่ะ รหัสสินค้าอยู่ด้านบนนะคะ ร้านเสื้อ PENNY CLOTH 888นะคะ ราคาอยู่ที่นี่นะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เสื้อชีฟองค่ะ คุณลูกค้าเพนนีมาพร้อมกับเสื้อชีฟองพิมพ์ลายดอกนะคะ สีที่เพนนีใส่อยู่นี่คือสีขาวดอกออก สีแดงอะค่ะ สีแดงชมพูอ่อนๆนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะ detail ตัวนี้นะคะ เป็นทรงคอกลมนะคะ มีการกุ้นรอบคอนะคะ มีกระดุมหลัง1เม็ดนะคะ แต่งระบายช่วงไหล่อะค่ะ คุณลูกค้า ให้มี detail เล็กๆน้อยๆนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ กระดุมหลัง1เม็ดนี่นะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ เพนนีใส่ไซส์ M นะคะ คุณลูกค้าไซส์ M อก38สะโพก42ค่ะ ความยาว23นิ้วนะคะ ความยาวเสื้อ23นิ้วนะคะ มีซับในเป็นผ้าชีฟองเย็บติดนะคะ รุ่นนี้ทำมา5ไซส์นะคะ36 38 40 42และ44 5ไซส์นะคะ สีขาวเริ่มที่ไซส์ M นะคะ ต้องขออภัยคุณลูกค้าไซส์ S ด้วยนะคะ ไซส์ S หมดค่ะ คุณลูกค้า ให้ชมสีนะคะ สีที่เพนนีใส่นี่คือสีขาวนะคะ สีดำค่ะ คุณลูกค้าดำนะคะ ลายเป็นช่อดอกสวยนะคะ นี่นะคะ สีดำนี้ก็เริ่มที่ไซส์ M นะคะ คุณลูกค้า อันนี้สีเหลืองนะคะ คุณลูกค้า สีเหลืองอ่อนนะคะ นำไปใส่เข้าไปข้างในสวยสุภาพเรียบร้อยค่ะ สนใจทักได้ค่ะ เพนนียินดีบริการนะคะ รหัสสินค้าอยู่ด้านบนนะคะ ร้านเสื้อ PENNY CLOTH 888 นะคะ ราคาอยู่ที่นี่นะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ คุณลูกค้า ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆออเดอร์เลยนะคะ เพนนีน้อมรับทุกคำติชมนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ เสื้อชีฟองค่ะ คุณลูกค้าเพนนีมาพร้อมกับเสื้อชีฟองสีดำพิมพ์ลายดอกนะคะ คุณลูกค้าเพนนีใส่ไซส์ M นะคะ ตรงนี้เพนนีใส่ไซส์ M อก 38 นะคะสะโพกอยู่ที่ 42 ค่ะ ความยาว 23 นิ้วนะคะ รุ่นนี้ทำมา 5 ไซส์นะคะ ไซส์ S หมดสำหรับสีดำต้องขออภัยด้วยนะคะ 36 38 40 42 และ 44 ค่ะ ให้ชมลายใกล้ๆนะคะ พื้นดำเป็นช่อดอกนะคะ แล้วช่วงไหล่นี้นะคะ แต่งผ้าสีพื้นนะคะ ผ้าชีฟองสีพื้นนะคะ นี่นะคะ ทรงคอกลมนะคะ มีการกุดเรียบร้อยนะคะ มีกระดุมหลัง 1 เม็ดนะคะ คุณลูกค้า มีซับในเป็นผ้าชีฟองเย็บติดนะคะ คุณลูกค้าขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ ผ้าชีฟองสีดำสำหรับสีดำนะคะ เย็บติดเรียบร้อยค่ะ เต็มๆเลยนะคะ ใส่ให้ชมเต็มๆนะคะ 38 ค่ะเริ่มที่ไซส์ M สำหรับสีดำนะคะ คุณลูกค้าไซส์ M สีดำอก 38 เพนนีอกจริง 33 นะคะ พอใส่แล้วจะโค้งมากเลยนะคะ มี 3 สีนะคะ สีเหลืองค่ะ สีเหลืองแบบหวานๆ สีเหลืองอ่อนนะคะ คุณลูกค้า ขออนุญาตนะคะ สีเหลืองนะคะ สีขาวค่ะ คุณลูกค้า มีกระดุมหลังนะคะ ให้ชมลายผ้าใกล้ๆนะคะ คุณลูกค้า มันจะมีลายนี่นะคะ ใส่ทับเข้าไปข้างในหรือจะใส่ปล่อย ได้หลายโอกาสค่ะ นี่นะคะ สุภาพเรียบร้อยใส่ทำงานได้ใส่ออกงานได้นะคะ สนใจทักได้นะคะ เพนนียินดีบริการนะคะ 5 ไซส์ 36 38 40 42 44 นะคะ ร้านเสื้อ PENNY CLOTH รหัสสินค้าอยู่ด้านบนนี้นะคะ ร้านเสื้อ PENNY CLOTH 888 นะคะ ราคาอยู่ที่นี่นะคะ ฝากกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆออเดอร์นะคะ ขอให้คุณลูกค้าสวยๆรวยๆปังๆทุกคนเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ